สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาดูวิธีการเปลี่ยน ยางปัดน้ำฝนรีโวนะครับ ขนาด 22 นิ้วและ 16 นิ้วนะครับ สั่งเดี๋ยวผมวางลิงก์ที่ในปักหมุดให้นะครับ ดูนะครับ วิธีเปลี่ยนไม่ง่าย ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ถ้ายางปัดน้ำฝนเริ่มเปื่อยเริ่มขาดแล้ว เราสั่งเปลี่ยนได้เองเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน จับไว้ให้พ่อก่อน นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มาดูสลักเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยครับ ตรงยางปัดน้ำฝนตรงนี้จะมีสลักตรงแกะนะ ให้เราเอามืองัดขึ้นหรือหาครีมมางัดก็ได้นะครับ ถ้ามีเล็บก็แกะขึ้นมาเลยนะครับ แกะแรงๆหน่อยเห็นไหม ให้ตัวนี้มันหลุดนะครับ ไอเนี่ยพลาสติกตรงนี้ให้มันดันดันให้มันขึ้นมา แล้วก็เอามือกดลงอย่างนี้ แล้วก็เอาออกมา เนี่ยครับ เอาออกง่ายมากนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น22นิ้วนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ฝั่งที่มีเดือยตรงนี้ดูนะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมครับ ให้เราลูดดึงก้านออกจากทางนี้นะครับ ดึงก้านออกจากทางนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอายางขนาด22นิ้วใส่แทนตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ เวลามันเปื่อยมันขาดนะครับ สั่งมาเปลี่ยนเองได้ง่าย ๆ นะครับ ยางปัดน้ำฝนรีโวนะครับ